หนีลูกเที่ยวคลิปนี้ พาทัวร์แถบสแกนดิเนเวียน ภายใต้อากาศติดลบ พาเที่ยว Copenhagen เมืองหลวงแห่งเดนมาร์ก และ Oslo เมืองหลวงแห่งนอร์เวย์ เที่ยวชมไฮไลท์ต่างๆของเมือง ทั้งย่านช้อปปิ้ง และตลาดคริสต์มาสที่มาในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ ส่วนจะสนุกแค่ไหนนั้น ติดตามไปพร้อมๆกันในเที่ยว Copenhagen และ Oslo ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Copenhagen นะฮะ นี่ก็อยู่ตรงจัตุรัส หน้า City Hall ของ Copenhagen แล้วเราก็จะเห็นตัวรูปปั้นวัว น้องวัวตัวนี้เนี่ยเป็นคนไถแผ่นดินให้เกิดเดนมาร์กขึ้น <laughs> ตามความเชื่อนะฮะ
ที่เนี่ยจะให้ความสำคัญกับเทพเจ้าแห่งวัว เพราะว่าความเชื่อของคนเดนมาร์กคือว่า เทพเจ้าแห่งวัวเนี่ยเป็นคนซุยดินขึ้นมาทำให้เกิดแผ่นดินเดนมาร์กดังนั้นตรงเนี้ยเขาก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัว อันนี้ก็วัวสู้กับมังกรเห็นไหม
อ๋อ นี่มังกรเนี่ยดูไม่ออกเลย
อ่ะ งัด
คุณแม่ฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แลนด์มาร์คของเดนมาร์กซึ่งก็คือ
นางเงือก
นางเงือกน้อยตบบนตบล่าง Den Lille Havfrue The Little Mermaid The Little Mermaid by Edward Erickson มีคำถามนะครับ ว่า เห็นแต่นางเงือกแล้วพระอภัยมณีอยู่ไหนอ่ะตึงตึง <laughs> ถ้าเป็นที่บ้านเรามีพระอภัยมณีด้วยนะ ไปดูสิ ใช่ไหม
ใช่
ที่นี่ไม่มีนะฮะ ที่นี่มีแค่พระนางเงือกอย่างเดียวนะฮะ Little Mermaid อีกจุดที่เที่ยวสำคัญของเดนมาร์กของ Copenhagen ก็คือจุดนี้เลยอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใครมาก็จะต้องมาถ่ายที่ท่าเรือนิวฮาวนี่ท่าใหม่ ถ่ายกระตึกอาคารหลากสี และอันนี้เราก็จะมีนางแบบอยู่คนหนึ่ง
ก็นางแบบตลอดทริปอะ
ที่นี่ก็จะคล้ายๆกับ กรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับ เพียงแต่ว่าตัวอาคารจะมีความเป็นสีมากกว่าที่อัมสเตอร์ดัม มีสีเขียวสีเหลืองสีแดง ที่อัมสเตอร์ดัมสีจะไม่สดหรือสีจะไม่เยอะเท่าที่นี่ สิ่งที่คล้ายๆกันก็คือความเป็นคลองนี่แหละฮะ ความเป็นคลอง ถึงแล้วถนนสตรอยเกตถนนที่เป็นย่านอามัสสำหรับคนมา Copenhagen ใช่ไหมพี่ก๊อต ทั้งถนนก็จะตกแต่งไปด้วยธีมคริสต์มาสนะ เพราะมันใกล้คริสต์มาส แล้วก็มีหัวใจ หัวใจน้อยกอยใจ ระยะทาง 1.1 กิโลเมตรนี้นะครับ ก็ตั้งแต่นิวฮาวตั้งแต่นิวคิงสแควร์ก็จะเดินไปจนถึงซิตี้ฮอลล์ซึ่งอยู่ทางด้านฝั่งโน้น ก็จะมีแต่แบรนด์ต่างๆนะ ตั้งแต่ high brand ไปจนถึง street brand ของกินร้านคาเฟ่ ก็อยู่ตรงนี้หมด ถือเป็นย่านช้อปปิ้งย่านเศรษฐกิจของกรุงโคเปนเฮเกนถนนนี้ก็จะมีห้างนี้นะครับอิลลุมอิลลุมนี่ก็เป็นห้างที่มีเจ้าของเป็นคนไทยนะก็คือเซ็นทรัลกรุ๊ปซึ่งห้างนี้เขารับการ์ด The One Point ด้วยนะครับ มาซื้อของที่นี่ก็สามารถ collect point กับ The One Card ได้
นั่นคืออะไรความแตกต่างระหว่างโบสถ์ หอโบสถ์กับพระราชวังอันนั้นคือพระราชวัง
อันไหน
ที่เห็นยอดนั่นนะคริสเตียนบอกเพราะอะไรดู
อ๋อ
crown เห็นไหม three crown
อ๋อ
นี่คือข้อแตกต่าง
มีมงกุฎอยู่ด้านบนอ๋อส่วนอันนู้นคือโบสถ์หอคอยโบสถ์อยู่นู่นปลายแหลมยอดแหลมอันนั้นจะมีกางเขนอยู่ด้านบนสำหรับโบสถ์ถนนนี้ก็ยังมีร้านชื่อดังนะฮะร้านนี้ลากลาสเป็นร้านช็อกโกแลตร้านคาเฟ่แต่ดูคิวแล้วเราไม่น่าจะได้กินวันนี้เนี่ยใช่ร้านนี้ดังที่เค้กไงเค้ก3 layer แล้วก็ช็อกโกแลตที่ได้ชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลกอยู่ที่นี่แต้ว2 ชั่วโมง <laughs> คุณบาย
เช็คเอาท์ทีละโต๊ะแล้วก็เข้าไปเช็คเอาท์ทีละโต๊ะแล้วเข้าไป
แล้วถ้าซื้อแบบ to go ไม่มีเหรอ
ไม่มี
แบบอยากได้ช็อกโกแลตเฉยๆอ่ะ
ตอนนี้ไม่คิวก็รอเนี่ยรอเขาไม่ให้เข้าไง
โอ้โห
เพราะข้างในมันเต็มเขาบริการไม่ทัน
กลางกรุงออสโลหิมะกำลังตกเลย
เห็นไหมนะไม่เห็นหรอกเพราะมันตกไม่หนัก
ไหนไหนดูสิคุณแม่ไหนดูจิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นแต่แม่นี่ไง
นี่กำลังตกเลย เนี่ยเป็นโปรยปลายโปรยปลาย
สวยถ่ายด้านใน นู่น
นี่โอเปร่านะครับอาคารโอเปร่าของออสโลที่ค่อนข้างจะ modern ขณะนี้ก็อุณหภูมิประมาณ -3 คนที่มาออสโลสังเกตก็จะเห็นว่าแบบว่า เมืองเขานี่ตึกเขาตรงนี้นี่เขานี่เน้นเรื่องกระจกมากๆเลยนะฮะบอกเลยฮะ
อันนี้ <laughs> นี่หนาวนี่ไม่ได้หนาวนะ
นี่หนาวมากนะเนี่ย
นี่เป็นคีโมทำคีโมอยู่
นี่คือแบบไม่ใส่ฮู้ดนี่ไม่ไหวนะหูนี่เหมือนจะหลุดออกมาแล้วอ่ะ หนาวมือนี่เดี๋ยวจะต้องใส่ถุงมือแล้วไม่ไหว มันเป็นเขตท่าเรือเหรอพี่ก๊อต
เออตรงเนี้ยมันเป็นแหลมที่เป็นยาวเข้ามาฟอยอร์ดอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นแหลมสุดของเขาเรียก Oslo ฟยอร์ด
Oslo Fjord
ข้างในมีห้องตั้ง1,000 กว่าห้องนะ
1,000 กว่าห้อง
ใช่ ห้องอะไร มีห้องแสดงห้องคอนเสิร์ตมีห้องอาหารอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากมันเป็น multifunction
เสียค่าเข้าเท่าไหร่
ค่าเข้าแล้วแต่
โอ้โหนี่
ไม่แล้วแต่ว่าเป็นงานแบบไหนมีหลายแบบมาก
อยากจะบอกว่าหูเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันแข็งแล้วมันชาจนแบบว่าเหมือนกับว่าแบบมันจะหลุดออกมาอยู่แล้วอ่ะตอนนี้คือหนาวมากเลยแล้วหิมะก็ตก ฟู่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 อยู่เรื่อยๆเนี่ย ได้เข้าปากเลยหิมะเข้าปาก
ออสโลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเมืองที่เป็นปอดของทวีปยุโรปเพราะว่าการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมของที่นี่ดีติดอันดับโลกมาต่อเนื่อง
นี่ Christmas market มีชิงช้าสวรรค์ด้วย มีประดับไฟด้วย ยุโรปนี่เวลาใกล้ๆที่จะเป็นช่วงคริสต์มาสก็จะมี Christmas market อย่างนี้นะฮะความบ้งของการมานอร์เวย์นี่คือเอามาแต่ยูโรนะครับ ดันไม่พกเงินนอร์เวย์มาเลยปรากฏที่นี่เขารับเงินนอร์เวย์กันสกุลเงินอะไรนะนกเหรอ
นอร์เวย์โครน
นอร์เวย์โครนนกนะฮะ
เพราะเหรียญ
กติกานะครับนี่เลยสำหรับสายพนันมาเลยครับ หนึ่งช่องเนี่ยจะมีเลขอยู่2ตัวนะครับเสียค่าเดิมพันเนี่ยก็คือ40โครนก็200บาท แล้วก็ ถ้าอี Big Wheel เนี่ยมันมาออกที่เราก็จะได้รางวัลนี่ก็เป็นขนมนี่แหละครับเนี่ย
Big Wheel Big Lucky
แท็บแล้วนะฮะเสียแล้ว 200 บาทนะฮะ
ของคุณเปิดเรื่องนี้นะครับ 2365มีสิทธิ์มีสิทธิ์65มีสิทธิ์54
มันก็คือการพนันนะฮะ เราเป็นแมงเม่านะครับบินเข้ากองไฟ
เราเคยกินไอ้น้ำตาลเชื่อมสตรอเบอรี่ใช่ไหมอันนี้แอปเปิลเป็นลูกเลย
โอ้นี่แอปเปิลเป็นลูกแล้วเชื่อมสตรอเบอรี่เลยนะฮะข้างหลังนี่นะฮะ ตึงตึงฟะ อะไรอ่ะ เนื้อกวางเหรอ
ใช่เป็นมูสอันนี้ without pork นะคือไม่มีหมูเลยนะไม่
มูสก็คือเดี๋ยวนะเนื้อกวาง
without pork นะ ใช่
กวางตัวนี้นี่
เออนี่
กวางตัวนี้เราจะมาลองชิมเนื้อมูสกันนะฮะเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะฮะน้องกวางพี่ก๊อตคนละชิ้น
ไม่เอา
ลองดูคนละอัน
รถอะไรหรอ
อันนี้ฮะมูสเอ้ยอันนี้มันปลาวาฬเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหางปลาวาฬเนี่ยอันนี้คือปลาวาฬ
เอออันนี้เนื้อปลาวาฬใช่
อันนี้คือมูสนะฮะเนื้อกวางกวางมูส กวางอร่อยกวางอร่อยกว่าปลาวาฬ ซื้อ
เราต้องเอาไปทอดไหม
กินได้เลยเนี่ยกินแบบนี้ได้เลย
กินได้เลย
ฮะ
ใช่
กินเลย
จริงเหรอ
อยู่ได้2 ปีมีความสุขจังเลยเดินตลาดคริสต์มาสเนี่ย
อุ้ยซื้อที่บดแป้งให้ป้าเปิ้ลหน่อยไหม
ใช่
เออนี่สวย
ใช่
นี่ที่บดแป้งนะครับ นี่เก๋มากโอ้ลายสวยด้วยเอ้า
เอาทำนะ
ก็ไม่รู้ให้พี่เปิ้ลไง นอร์เวย์นี่ถือว่าเป็นประเทศที่ มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากเลยนะแต่ ของทุกอย่างนี่แพงมากเลยอะ <laughs> อาหารขนม ตะกี้กินข้าวนี่แบบราเมงถ้วยหนึ่งยังตกประมาณ 1,000 กว่าบาทเลย แพงแพง ซึ่งที่เที่ยวต่อมาของเรานะครับก็อยู่ตรงข้ามสถานที่ที่จัดงานรับรางวัลโนเบลสันติภาพที่กรุง Oslo เนี่ยทุกวันที่ 10 ธันวาคมจะมาจัดเนี่ยแล้วพิธีรับรางวัลอยู่ด้านหน้านี้ฝั่งตรงข้ามเลยก็คือนี่ครับ Viking Planet
ที่เขาเรียกว่ายุคไวกิ้ง Empire สักช่วงปีนี้ครับ
922
ใช่ครับ
คริสตศตวรรษที่ 922
เห็นไหมการเดินทาง ไปกับทางทะเลขึ้นตามร่องน้ำนะครับ ไปกับเรือ นี่คือช่วงไวกิ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อันนี้คือของที่เราค้นพบของผู้หญิงนะครับ อันนี้คือของผู้หญิง ที่บอกว่าชาวไวกิ้งแบบว่าไม่สนใจผู้หญิงไม่จริงนะฮะนี่เจอไอซ์แลนด์แล้วนะครับ ชาวไวกิ้งเป็นคนไปเจอไอซ์แลนด์นะครับ เหรียญไวกิ้งแล้วก็มีตัวหนังสือ นี่คือ peak สุดๆของไวกิ้ง นี่คือหมู่บ้านของชาวไวกิ้ง เราจะสังเกตไหมว่าชาวไวกิ้งจะอยู่กันเป็นบ้านยาวๆที่เขาเรียกว่า longhouse บ้านจะเป็นหลังยาวๆ เราอยากเข้าไปดูใน longhouse เป็นยังไง นี่เขาถึงบอกว่าเป็นทั้งอาณาจักรเลย ดูที่เบอร์7ประมุขของบ้าน ว่าราชการทำงานอะไรตรงนั้น เบอร์3คือทำกับข้าวกินกัน คนไวกิ้งกินแต่ปลาเป็นหลัก อันนี้คือชุดเกราะของชาวนักรบนะครับ และที่สำคัญคือสิ่งที่คนเข้าใจผิดมาตลอดในอดีตเนี่ย หมวกไวกิ้งนะครับ แค่เป็นการป้องกันเฉยๆ
ไม่มีเขา
ไม่มีเขาใช่
หนังมันเอามาทำ เก๋มาก museum แบบดิจิตอลโอ้โห ทุกอย่างนี่คือแบบไฮเทคมากอ่ะ อันนี้เป็นเหมือนเป็นโรงหนังสี่มิติ
Feel the Viking Rush
เออ เป็น VR เนี่ย ใส่ อะไรนะ ใส่ไอตัวสวมหัว แล้วเราก็จะได้นั่งอยู่บนเก้าอี้ขยับเขยื้อนได้แน่เลย โซนมีหนังให้ดูด้วย มีหูฟังมีภาษา มีอะไรแปลให้หมด มากเลยอ่ะ
ดีนะเฟิร์นนะ
เหมือนดูหนังแล้วก็แบบว่าเราได้ไปอยู่ในหนังนะได้นั่งเรือไวกิ้งของแท้ด้วยอ่ะ
เออ ใช่
โอ้โห แต่ ได้ดูเขาซุ่มโจมตีนะ <laughs> โอ้มันบุกกันเนี่ย น่ากลัวมากเลย แต่สนุกมาก ชอบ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  ชอบ แนะนำเลย ใครมีโอกาสมาออสโลมาเลยครับ Viking Planet 25 25 ยูโร คุ้มมาก คุ้มมาก มาดูตำนานไวกิ้งกัน
ใช่
เชิญค่ะคุณผู้ชาย
ไหนห้องสวีท ขอดูหน่อยสิ ขอดูความไฮโซของห้องสวีท อ๋อ โอเค มันสวีทอย่างนี้นี่เองฮะ
One bedroom
มี one bedroom มีโซฟาให้ โต๊ะกินข้าว โอ้ยเดี๋ยวไป โอ้โห
ก็ดินเนอร์ที่นี่แหละ
ดินเนอร์ที่นี่เลย
ได้
เดี๋ยวไปซื้อมาปาร์ตี้ดีกว่า
เอ้ย
โอ้โห มีโต๊ะข้างในนี่อีก โอ้โห
สำคัญที่สุด แห้งๆอีกแล้วนะฮะ ไม่มี ยังดียังมีอ่างอาบน้ำให้ ไหนดูวิวดูวิว ไหนดูวิวหน่อย โหมีแต่หิมะ ไหนเปิดหน่อยสิ โอ้โห รับลมได้ด้วย โอ้โห หนาวเลยทีนี้ นู่นอ่าวอยู่นู่น เมืองนี้หนาวกว่าออสโลนะจ๊ะ เพราะมันอยู่ข้างบน พร้อมไหม
ไม่พร้อมเลยฟังจากเสียง เสียงไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวนั่งเครื่องนี้ไปอีก1 ชั่วโมงกว่านะครับ เพื่อจะไปเมือง โลโฟเตน เดี๋ยวตอนหน้าจะพาไปตะลุยล่าแสงเหนือบนหมู่เกาะท่องเที่ยวชื่อดังแห่งนอร์เวย์นะครับ กับ หมู่เกาะโลโฟเทน